ตู้ปลอดเชื้อ ยี่ห้อบอสเทค รุ่น เอช วี บี เอส ตู้ปลอดเชื้อ คือเครื่องมือที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานกับเชื้อโรคในการปฏิบัติงานด้านจุลชีววิทยา วัตถุประสงค์หลักของตู้ปลอดเชื้อ เพื่อปกป้องบุคลากรในห้องปฏิบัติการและสิ่งแวดล้อมจากเชื้อโรค ส่วนประกอบของเครื่อง มาโนมิเตอร์ แผงควบคุม ชุดตะเกียงบุนเซน ถังแก๊ส เครื่องวัดแก๊ส องค์ประกอบของแผงควบคุม เครื่องจับเวลาของ ยู วี เอช เครื่องจับเวลาของ ยู วี ซี เครื่องนับเวลาการทำงานของหลอด ยู วี ปุ่มควบคุมแรงลมโบลเวอร์ สวิตช์กดเปิด ยู วี สวิตช์เปิดปิดโบลเวอร์ สวิตช์เปิดปิดหลอดไฟ ฟิวส์ ขั้นตอนการใช้งาน ปรับ timer ของ ยู วี ซี และ ยู วี เอช ให้ต่ำกว่าศูนย์ทุกครั้ง เปิดสวิตช์ไฟและสวิตช์โบลเวอร์ เปิดกระจกของตู้ปลอดเชื้อให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร เสียบปลั๊กเครื่องวัดแก๊ส ตรวจเช็ควาล์วที่ถังแก๊สควรปิดสนิท ตรวจเช็ควาล์วแก๊สในตู้ควรปิดสนิท ตรวจสอบการเชื่อมต่อของสายแก๊สให้แน่น ตรวจเช็คมาโนมิเตอร์ขณะที่เปิดโบลเวอร์ควรอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า จัดเตรียมถุงสำหรับเก็บเวสต์และเลเบล ทำการเช็ดพื้นผิวในตู้ปลอดเชื้อด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ที่สเปรย์ลงบนทิชชู่ วางตะแกรงสแตนเลสนอนลง ทิ้งให้ blower ทำงาน ห้าถึงสิบ นาที โดยไม่ทำกิจกรรมใดๆ เพื่อระบายแก๊สและ airborne ที่ตกค้างอยู่ในระบบ ปิดกระจกตู้ปลอดเชื้อให้สนิท ปิดสวิตช์หลอดไฟและสวิตช์ blower ปรับเครื่องจับเวลาของ ยู วี ซี และ ยู วี เอช ไปที่ สามสิบ นาที ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ตามความเหมาะสม กดปุ่มสีแดงเพื่อให้ ยู วี เริ่มทำงาน เมื่อครบเวลา หลอด ยู วี จะดับลงเอง ปรับ timer ของ ยู วี ซี และ ยู วี เอช ให้ต่ำกว่าศูนย์ทุกครั้ง เปิดสวิตช์ไฟและสวิตช์ blower เปิดกระจกของตู้ปลอดเชื้อให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ยกตะแกรงสแตนเลสครอบตะเกียงบุนเซนไว้ตลอดเวลาการทำงาน จัดวางวัสดุทดลองเท่าที่ต้องการและจำเป็นในตู้ปลอดเชื้อ โดยให้ฆ่าเชื้อที่พื้นผิววัสดุก่อนนำเข้าตู้ เสียบปลั๊กตะเกียง เปิดวาล์วถังแก๊สโดยหมุนไป หนึ่งถึงสอง รอบ กดปุ่มเพื่อปล่อยแก๊ส เปิดวาล์วแก๊สในตู้ กดปุ่มเปิดตะเกียงบุนเซน ปรับระดับแก๊ส ปรับระดับอากาศ เพื่อให้ไฟอยู่ในระดับที่เหมาะสม ทำงานโดยยึดหลักเกณฑ์การปฏิบัติงานที่ดีทางจุลชีววิทยา เมื่อเสร็จการปฏิบัติงานให้ปิดถังแก๊สและปิดวาล์วแก๊สในตู้ หมุนปิดปุ่มแก๊สและจุดตะเกียงอีกครั้งเพื่อกำจัดแก๊สที่ตกค้าง ปิดตะเกียงบุนเซนโดยกดปุ่มสวิตช์ค้างไว้อย่างน้อย สอง วินาที ถอดปลั๊กตะเกียงบุนเซนและถอดปลั๊กเครื่องวัดแก๊ส ฆ่าเชื้อผิวภาชนะวัสดุก่อนนำออกจากตู้ เช็ดทำความสะอาดพื้นผิวด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ทิ้งให้โบลเวอร์ทำงานเพื่อระบายแก๊สตกค้างประมาณ ห้าถึงสิบ นาที นอนตะแกรงสแตนเลสลง ปิดกระจก ปิดสวิตช์หลอดไฟและสวิตช์โบลเวอร์ ปรับเครื่องจับเวลาของ ยู วี ซี และ ยู วี เอช ไปที่ สามสิบ นาที ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ตามความเหมาะสม อ่านและปฏิบัติตามขั้นตอนการบรรจุและกำจัดขยะติดเชื้อ ใส่ถุงขยะติดเชื้อในภาชนะที่แข็งแรง เช่นกล่องพลาสติก ขนย้ายนำไปฆ่าเชื้อก่อนทิ้งลงถังแดง ข้อควรระวัง เปิดโบลเวอร์ให้ทำงาน ห้าถึงสิบ นาที เพื่อระบายแก๊สและแอร์บอร์นที่ตกค้างในตู้ ปรับระดับกระจกตู้ปลอดเชื้อให้เหมาะสม เมื่อมีเชื้อหกในตู้ปลอดเชื้อ ให้ดำเนินการตามคู่มือเก็บกู้สารชีวภาพ การบำรุงรักษา เช็ดทำความสะอาดพื้นผิวภายในตู้ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อที่เหมาะสม ก่อนและหลังปฏิบัติงาน